สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับ Master Pop นะครับ วันนี้ Master Pop จะมาพูดถึงเรื่องหน้าที่หลักของมือ มือของเรามีความสำคัญหรือหน้าที่หลักก็คือการจับสิ่งของนั่นเอง แต่นักเรียนคิดไหมครับว่าสิ่งของที่เราจับเนี่ย มันอาจจะมีสิ่งสกปรกหรือเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็นด้วยนะครับ ถ้านักเรียนจับสิ่งของที่ไม่สะอาดหรือมีเชื้อโรคแล้วนักเรียนนำมือนั้นมาขยี้ตา หรือเข้าปากนะครับ เชื้อโรคอาจส่งผลอันตรายสู่ร่างกายของเราได้นะครับผม Master Pop มีวิธีการล้างมือดีๆ มาแนะนำนะครับ นั่นก็คือการล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนกับน้องถูกใจนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ช่วงขั้นนำเข้าสู่บทเรียน
มาล้างมือกับคิเรอิคิเรอิกัน One two three มือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่า มือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่า มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกันเจ็ดขั้นตอนในการล้างมือ มามามาล้างมือกับเจ็ดท่าล้างมือ ท่าที่หนึ่งคือท่าปลา เอามือมาถูกัน ถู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 ท่าที่สองท่าปลาดาว เอาฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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 ท่าที่สามท่าหอยเชลล์เอาฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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 ท่าที่สี่ท่าปลาโลมา เอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ถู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 ท่าที่ห้าท่าสาหร่าย ถูนิ้วหัวแม่มือ ถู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  ถูถู ท่าที่หก ท่าแมงกะพรุนเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ ถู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  ถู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  ท่าที่เจ็ด ท่าช้างถูวนรอบรอบข้อมือ ถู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  ถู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  มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกัน อย่าลืมล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะ
นี่ครับคือผลงานของเราในวันนี้ นี่คือผลงานการล้างมือของ Master Pop นะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันว่ามันคืออะไรนะครับนี่คือภาพก๊อกน้ำนะครับเรากำลังทำการล้างมืออยู่นั่นเองนะครับวิธีการเล่นมันก็คืออย่างนี้ นะครับ นี่น้ำกำลังไหลผ่านออกจากก๊อกเลยเป็นไง เด็กๆสังเกตตรงกลางน้ำนะครับนี่คือน้ำกำลังไหลผ่านมือเราเพื่อทำความสะอาดของมือเรานั่นเอง อ่ะเด็กๆใครอยากทำบ้างล่ะครับก่อนที่เราจะไปทำกันเราไปชมการเตรียมวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำกันต่อเลยครับไปกันเลยครับ
ช่วงสาธิตฮิตทำตาม
ค่ะสวัสดีค่ะ Teacher Picky เองนะคะวันนี้ Teacher Picky ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์นะคะที่ใช้สำหรับในการประดิษฐ์ภาพเคลื่อนไหว น้ำก๊อกน้ำไหลแบบนี้นะคะวิธีการเล่นก็อย่างที่มาสเตอร์ป๊อปแนะนำไปตึ๊บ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 นะคะแบบนี้ภาพก็จะดึงขึ้นดึงลงให้เหมือนว่าก๊อกน้ำนั้นไหลผ่านมือของเรานะอ่ะคราวนี้เรามาดูขั้นตอนการแนะนำอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอะไรบ้างหนึ่งใบงานค่ะเป็นใบงานชิ้นงานของเรานั่นเองนะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถดาวน์โหลดได้ตามเช่นเคย Teacher Picky นะคะจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะคะหรือสามารถรับได้กับคุณครูประจำชั้นเป็นไฟล์งานนะคะแล้วก็อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือ ปากกาเคมีค่ะสีดำแล้วก็ สีไม้หรือ สีเทียนนะคะสีเทียนหรือสีชอล์กก็ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายก็คือเจ้ากระดาษสี ฟ้าที่เราเตรียมไว้นะคะอาจจะเป็นกระดาษการ์ด เอ สี่ หรือกระดาษสีโปสเตอร์แบบอ่อนก็ได้นะคะแล้วก็กรรไกรค่ะเด็กๆควรใช้กรรไกรแบบ หัวตัดนะคะอย่าหัวแหลมนะเพราะจะเกิดอันตรายได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ขั้นตอนแรก เราใช้ปากกาเคมีนะคะ สีดำ ทำการวาดเส้นตามรอยเลยนะคะ เริ่มวาดตั้งแต่ก๊อกน้ำที่อยู่ด้านบน เด็กๆควรสังเกตรายละเอียดภาพสักนิดนึงนะคะ ภาพค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะ ค่อยๆวาดค่ะ เด็กๆวาดตามไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถกด stop หยุดภาพได้ กดหยุดวิดีโอ เมื่อวาดเสร็จค่อยเพลย์เล่นต่อค่ะ เรามาเริ่มระบายสีกันเลยนะคะ เริ่มจากสีแรก สีเนื้อหรือสีไข่ค่ะ ระบายไปที่มือของเราเลย ภาพนี้จะค่อนข้างละเอียดนะคะ รายละเอียดค่อนข้างเยอะ บริเวณจุดซอกเล็กๆ เด็กๆ อย่าเหลือพื้นที่ไว้นะคะ ต่อไประบายสีด้านบนของภาพนะคะ ในส่วนของก๊อกน้ำที่อยู่ด้านบน เด็กๆ อย่าลืมพื้นที่บริเวณที่เป็นน้ำกระเด็นนะคะ เราจะแทนค่าด้วยสีฟ้าค่ะ เรามาเริ่มระบายสีตัวก๊อกน้ำกันเลยค่ะ อย่าลืมลงสีให้กับเจ้าตัวการร้ายโควิดด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นการระบายสีภาพ background กันนะคะ ภาพ background ก็คือภาพพื้นหลัง เด็กๆจะไล่โทนสีก็ได้นะคะ หรือจะวาดลวดลายลงไป เป็นลายเส้น ลายโค้ง ตามความถนัดของเด็กๆเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไป ให้นักเรียนนำกระดาษสีฟ้ามาวัดความยาวนะคะ โดยใช้ความยาวหนึ่งไม้บรรทัด และความกว้างเท่ากับไม้บรรทัดค่ะ เสร็จแล้วตีเส้นด้วยดินสอ แล้วใช้กรรไกรหัวตัด ตัดตามรอยดินสอค่ะ หลังจากที่เราได้กระดาษเส้นสีฟ้า ให้นำสีเทียน สีฟ้า และสีน้ำเงินนะคะ มาวาดลายเส้นให้เหมือนเป็นน้ำไหลค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่อันตรายนะคะ จะต้องใช้มีดคัตเตอร์ เด็กๆควรขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองนะคะ เราจะใช้คัตเตอร์กรีดไปบริเวณส่วนที่เป็นปากของก๊อกน้ำค่ะ และกรีดอีกช่องหนึ่งนะคะ ช่องระหว่างนิ้วภายในภาพ เด็กๆเลือกนิ้วไหนก็ได้นะคะ ขั้นตอนต่อไป ให้เด็กๆนำกระดาษสีฟ้าที่เราวาดลายน้ำเรียบร้อยแล้ว สอดเข้าไปค่ะ สอดเข้าไปในช่อง จากด้านหลังทางปากก๊อกน้ำนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องที่เรากรีดระหว่างนิ้วมือในภาพค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ช่วงสรุปท้ายบทเรียน
แล้วน้ำไหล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  เย้ ได้แล้วค่ะ นี่คือผลงานของเราในวันนี้นะคะ เอ๊ Teacher Picky ชักจะอยากเห็นผลงานของเราแล้วค่ะว่าจะสวยไหมเอ่ย
ใช่แล้วครับมาสเตอร์ก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เหมือนเดิมนะครับให้เด็กๆส่งผลงานมาได้ที่ศิลปะปฐมวัยโรงเรียนโชคชัยหทัยราษฎร์นะครับ
ค่ะตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ ผลงานของใคร teacher เห็นแล้วน่าสนใจมีความสวยงาม teacher จะเอามาโชว์กันในคลิปถัดไปค่ะ
อย่าลืมส่งผลงานกันมาเยอะๆนะครับ
และนี่ก็คือผลงานของเด็กๆที่ส่งมากันในครั้งที่แล้วค่ะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ
และผลงานชิ้นนี้นะคะเด็กๆก็จะได้ฝึกสมาธิ บวกกับความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างผลงานออกมาให้เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะ เย้ ไหลใหญ่เลย แล้วสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ โชคชัย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย เจอกันครับเด็กๆ
ย